นางสาวณิชาภัทร ดอกพุฒ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/4เลขที่11วันนี้จะมานำเสนอเรื่องพฤติกรรมของสัตว์ Fixed Action Pattern เสนอคุณครูอรวรรณศรีสุขในรายวิชาว30245 ชีววิทยา 5 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 ค่ะ
พฤติกรรมของสัตว์ Fixed Action Pattern Fixed Action Pattern เป็นการแสดงออกของพฤติกรรมอย่างเป็นลำดับขั้นที่ถูกกระตุ้นโดยสิ่งเร้าที่เรียกว่าสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมาย ซึ่งเป็นสิ่งต่างๆที่มีอยู่ในธรรมชาติ เมื่อเกิดขึ้นแล้วสัตว์จะแสดงพฤติกรรมไปตามลำดับขั้นจนจบเสมอแม้ว่าสิ่งเร้าที่เป็นเครื่องหมายจะหายไปแล้วก็ตาม คอนราด ลอเรนซ์ และทินเบอร์เกน เป็นนักวิจัยที่เสนอแนวคิดรูปแบบการกระทำคงที่ในช่วงปลายทศวรรษ 1930 พวกเขาถือว่าเป็นแนวคิดพื้นฐานของพฤติกรรมที่ช่วยให้สิ่งมีชีวิตนำทางในสภาพแวดล้อม และตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้อย่างมีแบบแผน คือชุดของการกระทำที่ซับซ้อนและคาดเดาได้ ซึ่งเกิดขึ้นโดยสัญชาตญาณและได้รับการกระตุ้นโดยสิ่งเร้า ลักษณะสำคัญของ Fixed Action Pattern เกิดจากพันธุกรรม มีสิ่งเร้าเป็นตัวกระตุ้น เป็นลำดับพฤติกรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลง ตัวอย่างของ Fixed Action Pattern นะคะ ตัวอย่างแรกก็คือการดูดนมของทารก เมื่อทารกหิวและปากสัมผัสกับหัวนมซึ่งเป็นสิ่งเร้าจะเกิดการกระตุ้นให้ดูดนม กลืน และจะทำอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะอิ่มถึงแม้สิ่งเร้าจะคงอยู่
ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพตัวอย่างของการดูดนมแม่ของทารกนะคะ
ค่ะ ตัวอย่างถัดไปนะคะ จะเป็นตัวอย่างการชักใยของแมงมุม การชักใยของแมงมุมก็เป็นพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิด โดยพบว่าแมงมุมเมื่อชักใยจะชักใยซึ่งเป็นแบบเฉพาะของสปีชีส์โดยไม่ต้องเห็นวิธีการชักใย เมื่อนำแมงมุมชนิดนี้ใส่ไว้ในหลอดแก้วแคบๆตั้งแต่เกิด เมื่ออายุเหมาะสม และนำออกจากหลอดแก้วก็สามารถชักใยได้ และแบบของใยก็เหมือนกับสมาชิกตัวอื่นๆในสปีชีส์ เพียงแต่ครั้งแรกสร้างใยได้ขนาดเล็กเพราะต่อมสร้างใยไม่ได้ทำงาน แต่เมื่อต่อมสร้างใยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ก็สร้างได้เป็นปกติ จึงเป็นพฤติกรรมแบบแฟบซึ่งเกิดจากพันธุกรรม ได้มีการทดลองต่อโดยให้สารที่มีผลต่อการทำงานของสมอง จะทำให้แมงมุมชักใยแต่ใยไม่สมบูรณ์ นอกจากนี้ยังมีการฉายรังสีเพื่อทำลายต่อมชักใยของแมงมุม แมงมุมก็ยังคงแสดงพฤติกรรมชักใยอยู่เพียงแต่ไม่สามารถผลิตใยได้เท่านั้น
ภาพตัวอย่างการชักใยของแมงมุมนะคะ
ค่ะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่าการเกิดพฤติกรรมที่มีมาแต่กำเนิดจะต้องมีตัวกระตุ้นที่เหมาะสม โดยตัวกระตุ้นที่เหมาะสมนี้จะแตกต่างกันไป ในสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิด การทำงานของตัวกระตุ้นมีความสำคัญต่อการแสดงพฤติกรรมมาก เชื่อว่ามีการประสานการทำงานร่วมกันระหว่างตัวกระตุ้นกับระบบประสาท ภายในสมองมีจุดพิเศษหรือตำแหน่งพิเศษทำหน้าที่กลั่นกรองและเลือกสารตัวกระตุ้นที่เหมาะสม เกิดพฤติกรรมตอบสนองออกมา จุดพิเศษหรือตำแหน่งพิเศษในสมองเรียกว่า Innate Releasing Mechanism หรือ IRM โดยเมื่อ IRM ถูกกระตุ้นด้วยตัวกระตุ้นที่เหมาะสม ก็จะสั่งงานไปยังหน่วยปฏิบัติงานตอบสนอง โดยการแสดงออกตามแบบแผนที่ถูกกำหนดไว้อย่างแน่นอน พันธุกรรมและการเกิดพฤติกรรม